เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแต่ว่ามันมา มันมาเอ้ยเดี๋ยวนี้ก่อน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 โอเค โอเค โอเคเลย สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้เราจะมาเล่นแมปนี้กันนะคะ Color or Die ซึ่งแปลว่าคุณจะยอมแอบตามสี หรือคุณจะยอมตาย งงใช่ปะล่ะ งั้นเดี๋ยวเรานะคะลองเข้าไปเล่นกันดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไง ไปเล่นกันเลยค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในแมปแล้วนะคะ Color or Die จะยอมซ่อนแอบตามสี หรือว่าจะยอมตาย ตอนนี้เราอยู่ในตรงล็อบบี้นะ จุดเกิด เดี๋ยวนะ มันมีแบบว่ารองเท้าวิ่งขายด้วยนะ เดี๋ยวลองซื้อดูซิว่าเท่าไหร่ ราคา เก้าสิบเก้า Robux อุ้ยแพงจังไม่ซื้อแล้ว พอเราเข้ามาใน map เราจะได้ถังสีมานะทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นถังสีที่มีสีดำอยู่ข้างใน และดูเหมือนกับว่าเราต้องยังไงเนี่ย มันบอกว่าประตูนี้เนี่ยเป็นประตูสีดำใช่ไหม มันให้เราทำการคลิกเพื่อเปิด โอ้เดี๋ยวนะดูเหมือนกับว่ามันให้เรานะสาดสีเข้าไปนะคะอ่าพอสาดสีดำเข้าไปตรงประตู ประตูก็ถูกเปิดออก โอเค แล้วคราวนี้มันบอกว่าให้เราไปเอาถังสีแดงนะทุกคนนะ แล้วก็กดรับถังสีแดงฟึบอ่าแล้วเราก็จะได้ถังสีแดงมา มันบอกว่าคุณสามารถเปิดประตูสีแดง และซ่อนตามผนังสีแดงได้ อ๋อ เหมือนกับว่าสมมตินะ เราถือถังสีสีแดงอยู่ใช่ปะเราก็ต้องไปแอบตรงสีแดงนี่ไง แต่ว่าถ้าเกิดเราถือถังสีแดงอยู่ไปแอบตรงสีฟ้าไม่ได้นะ แล้วคราวนี้เราก็เดินเข้ามาในนี้ทุกคนนะเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราเจอผีใช่ปะเราก็นี่เลย ไปแอบตรงสีแดงตรงเนี้ย ผีก็จะไม่เห็นเรา แต่ว่าตอนเนี้ยผียังไม่มา เอ้ย เจออะไรอะเจอแปรงปัดสี โอเคเรียบร้อยหยิบมา อ๋อ ดูเหมือนกับว่ามันให้เราหาแปรงปัดสีทั้งหมดสิบสามอันนะคะ เมื่อกี้เราเจอแปรงทาสีหนึ่งอันแล้ว เอ้ยอะไรอะเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบสีแดง เอออุ้ยทุกคน อุ้ย น่ากลัว เฮ้ยเกือบหลบไม่ทันนะเมื่อกี้ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมีรอยเท้ามันด้วยอ่ะ อุ้ยน่ากลัว มันคือผีใช่ไหมไอตัวเมื่อกี้นี้ แล้วดูเหมือนกับว่าตรงเนี้ยเราต้องมีสีเหลืองถึงเปิดได้ แต่ว่าตอนนี้เรามีสีแดงแล้วสิ เฮ้ยดูเหมือนกับว่าเราเจอประตูสีแดงนะคะ โอเค คราวนี้ก็ยังไง เรียบร้อย เรียบร้อย อ่าเข้าไปได้แล้ว แล้วคราวนี้ยังไง เฮ้ย เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผีมาผีมา แต่ว่าตอนเนี้ย สีเราหมดแล้วว่ะ เราไม่มีสีอยู่ในถังแล้วว่ะ ยังไงเนี่ย โอ้ทุกคนหวาดเสียวมาก เออโอเค เดี๋ยวขอหยิบก่อนอะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ย หยิบแล้ว ดูเหมือนว่ามันจะเปิดช่องระบายอากาศได้ ว่าอะไรเนี่ย ตรงนี้เราเข้าไปไม่ได้นะทุกคน ด้านในนั้นน่ะ มันมีถังสีชมพูอยู่ มันบอกว่าเราต้องไปหาค้อนนะคะ แล้วช่องระบายอากาศอยู่ไหนเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนะ มีคนบอกว่าให้เราตามไป คนนี้บอกว่าให้เราตามเขาไปนะคะ แสดงว่าเขารู้ เอ้ยนี่ไง นี่ไงอ่าเจอแล้วช่องระบายอากาศเอาแล้วไงอ่ะอ๋อแล้วก็เข้ามาในนี้นะคะทุกคน โหอะไรเนี่ย แล้วก็มาเจอถังสี สีอะไรเนี่ย สีส้ม แล้วคราวนี้เราก็มาเจอถังสีส้มนะคะ อะไรเนี่ย อันนี้คือสีอะไร ชาว สีอะไรอ่ะ สีฟ้าเหรอ เฮ้ย เจอแปรงปัดสี เออ แปรงปัดสีแหละเขาเรียกว่าแปรงทาสี เออ โอเค เดี๋ยวเราออกประตูนี้ไปกันนะคะ ฟึบ อ่ะ ตอนนี้เราเจอถังสีส้มนะ ผีมาผีมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อนโอ้โหยังไงเนี่ยออกไปเจอปะเนี่ย โอ้ my god โอเคเราต้องไปหาประตูสีส้มนะคะโอเคนี่ไงถ้าเกิดผีมานะเราแอบตรงสีส้มได้เลยนะแต่ว่าตอนนี้ผีไม่มานะทุกคนนะไปหาเอ้ยเจอแปรงเจอแปรงโอเค นี่เจอแปรงสามอันแล้วนะคะเจอแปรงเจอแปรงเจอแปรงแล้วโอเค เรียบร้อยนะตอนนี้เราเจอสีแปรงแล้วนะคะเฮ้ยอ้า อ้าสีส้มสีส้มเปล่าไม่ใช่สีส้มอยู่นี่สีส้มอยู่นี่เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวงงงงสีแล้วแป๊บนึงใช่แหละเออนี่ก็สีส้มนี่ว่าแต่ว่าตอนนี้เรายังหาประตูสีส้มไม่เจอเลยนะคะเนี่ยเจอประตูสีม่วงอุ้ยเจอแปรงแล้วหยิบแปรงหยิบแปรงอ่าตอนนี้เราเจอแปรงห้าอันแล้วนะคะอย่าเพิ่งมานะผีนะเดี๋ยวขอเจอเอ้ยไม่ใช่รู้สึกว่าทางมันวกวนมากเลยนะคะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเราหาแปรงครบสิบสามอันเราก็จะออกประตูนี้ได้นี่คือทางออกเอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห นี่ก็ตามติดชีวิตเหลือเกินเฮ้ยเดินมาเจอบันไดทุกคนมีบันไดด้วยอะยังไงเนี่ยเอ้ยพอขึ้นมาตรงบันไดก็มาเจอกับแปรงนะคะเจอแปรงทาสีแล้วอ่ะเจอเจ็ดอันแล้วนะอุ้ยตกใจเบิร์ดหรือว่ามันไม่มีประตูสีส้มอย่างนั้นหรอมันจะเป็นไปได้ไงอ่ะ มันเอ้ยเดี๋ยวนะ ดูเหมือนกับว่าผีอยู่ใกล้เรา ทางไหนทางล่างมันอยู่ด้านล่างทุกคนแล้วพี่นิวกระโดดไปด้านล่างเพื่อก็เหมือนเดิมนะคะเราก็กลับมาเอานะคะถังสีส้มเหมือนเดิมรู้สึกว่าประตูสีส้มนี่คือเป็นประตูที่หายากมากๆเลยนะทุกคนนะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วทุกคนสีส้มเจอแล้วอุ้ยมันเจอได้ไงเนี่ยโอเค แล้วก็นี้เราก็จะได้ถังสีเหลืองมามีอะไรอีกเปล่าไม่น่ามีนะโอเคเผื่อมีไอเทมอีกนะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ต้องไปที่ประตูสีเหลืองซึ่งถ้าผีมาเนี่ยเราก็สามารถแอบว้ามาแล้วมาพอดีพูดปุ๊บมาปั๊บเลยโอเคมันมาเพื่อระวังเพื่อระวังเพื่อระวังเออเพื่อเราตุยไปนะอุ้ยมันเดินกลับมาไปยังเนี่ยไปสักทีไปเถอะเดี๋ยวนะมันกลับมาอีกแล้วโอ้โหยังจะกลับมาอีกโอเคงั้นเราเดินเข้าไปในช่องนี้แล้วกันนะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแต่ว่ามันมามันมาเอ้ยเดี๋ยวนี้ก่อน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 โอเค โอเค โอเคเลยทุกคนโอเคจริงๆมันเดินไปแล้วนะคะแล้วเราเจอประตูสีเหลืองแล้วอะไป ไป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 โอเคเรียบร้อยดูเหมือนกับว่าเราต้องไปหาเลื่อยโอ้โหเอามาเลื่อยไม้ประตูถูกปิดตายไว้แล้วเลื่อยอยู่ไหนเนี่ยอะเข้าไปนิดแล้วกันนะ ฟึบคืออะไรทุกคนอะไรเนี่ยกระโดดเป็นออบบี้เลยอะเดี๋ยวนะ ต้องมากระโดดเหรอรู้สึกว่าเราต้องมากระโดดนะคะแล้วคราวนี้เราก็ห้ามล่วงด้วยนี่เราเล่นออบบี้อยู่หรือเปล่าเนี่ยโอเค รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยดูเป็นสีหมดเลยนะคะมีแบบแปรงทาสีมีพู่กันมีจานสีนะคะทุกอย่างนี่คือเกี่ยวกับสีหมดเลยโอเคเรียบร้อยฮึบอ่ะแล้วเราก็มาเจอสีเขียวนะคะแล้วก็เจอแปรงทาสีด้วยแต่ว่าตรงนี้อะไรเนี่ยมันถูกกุญแจล็อกไว้ซึ่งเราก็ไม่มีกุญแจไงอย่าล่วงนะล่วงตุยนะเนี่ยโอเคเรียบร้อยนะคะแล้วก็ออกประตูเดิมตรงนี้เลยฟึบอ่ะ ตอนนี้นะคะเอาเพื่อนเอากุญแจมาจากไหนกันนะทุกคนมันมาแล้วถูกไหมเนี่ยเอ้ยโอ้โห อ้าว คนละสีเหรอคือจะบอกว่าเมื่อกี้นะคะเป็นสีเขียวก็จริงแต่ว่าเป็นสีเขียวคนละเฉดสีโอ้ my god ชีวิตทุกคนเจอประตูสีเขียวแล้วโอ้โหจะบอกว่าประตูสีเขียวนี่เจอยากมากเลยนะแล้วคราวนี้เราก็เข้ามาในประตูสีเขียวแล้วเราก็มาเจอนี่เลยแปรงทาสีอันที่เก้านะคะแล้วก็มาเจอสีอะไรเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นเอ่อสีออกสีฟ้าๆนะคะต่อไปเราก็ต้องไปหาประตูสีฟ้าอ่อนนะทุกคนนะมันออกแนวแบบเป็นสีฟ้าอ่อนน่ะแล้วคราวนี้เราก็เข้ามาในห้องนี้นะทุกคนนะไม่รู้ว่าใช่สีนี้หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันใช่ไหม ใช่ปะเนี่ยเดี๋ยวนะเอ้ยใช่ทุกคนใช่พอเข้ามาในห้องนี้ก็มาเจอนี่ค่ะแปรงทาสีแล้วก็มาเจออะไรเนี่ย หืม เหมือนกับว่าเป็นชิ้นส่วนนะคะอ๋อเป็นชิ้นส่วนที่อยู่ในห้องสีเขียวโอ้ my god เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับไปที่ห้องสีเขียวนะทุกคนนี่นะทุกคนเรามาที่ประตูสีเขียวแล้วนะคะดูเหมือนกับว่าเราต้องเอามาใส่ช่องนี้หรือเปล่า เฮ้ยใช่โอเคแล้วคราวนี้เราก็มาเจอถังสีน้ำเงินแล้วเราก็ต้องไปหาประตูสีน้ำเงินนั่นเองนะทุกคนเจอแล้วเจอแล้วประตูสีน้ำเงินโอ้โหเจอง่ายมากไปปึ๊บเรียบร้อยนะคะปึ๊บโอเคเรียบร้อยเปิดเข้าไปในประตูสีน้ำเงินแล้วคราวนี้เราก็จะไปเจอไปเจอเลื่อยโอเคได้เลื่อยมาแล้วเราก็ต้องเอาเลื่อยนี่แหละไปเลื่อยประตูไม้ออกแต่ว่าตอนนี้เกิดปัญหาอีกแล้วนะคะไม่มีสีในถังโอ้โหจะแอบยังไงล่ะเนี่ยเจอแล้วทุกคนเจอแล้วนี่ประตูไม้นี้โอเคเลื่อยไปเลยจ้าแล้วคราวนี้ยังไงเนี่ยไปหยิบไม้มาแล้วก็เข้าไปในประตูนี้ใช้ไม้เพื่อเป็นสะพานอย่างนั้นเหรอมาอีกแล้วทุกคนกระโดดออบบี้นะคะทุกคนคราวนี้โอ้โหเป็นกระโดดแบบหอคอยเลยนะคะว่าไปแบบนี้ก็ยากอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วคราวนี้เราก็ขึ้นมาเจอนี่แปรงทาสีได้สิบเอ็ดอันแล้วแล้วก็มาเจอสีอะไรเนี่ยสีม่วงเราก็ต้องกลับไปที่ประตูสีม่วงนะคะโอ้โหใครเห็นประตูสีม่วงบ้างประตูสีม่วงอยู่ไหน เจอแล้วสีม่วงโอเคไปจ้าเรียบร้อยอ่ะเข้าไปเลยโอเคเข้ามาแล้วนะคะแล้วมันจะมีเหมือนเป็นบันไดให้เราไต่ขึ้นไปอ่ะแบบนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวนะแล้วเราก็เอาบันไดมาวางตรงนี้เหรอวางยังไงก่อนโอเควางได้แล้วคุณเป็นอัจฉริยะโอเคขอบคุณมากที่ชมดูเหมือนกับว่าเรามาเจอค้อนแล้วนะคะเฮ้ยจำได้ว่าค้อนนี้ต้องเอาไปทุบประตูที่มีสีชมพูอยู่ข้างในซึ่งประตูสุดท้ายน่าจะเป็นประตูสีชมพูนะคะอ้าวเจอแปรงแล้วเจอแปรงโอเคแปรงมาแอบตรงนี้รู้สึกว่าตอนนี้เราเจอแปรงทั้งหมดสิบสองอันแล้วครั้งนี้เนี่ยเราต้องเอาค้อนเนี่ยไปทุบกระจกนะคะเพราะว่าในกระจกนั้นน่ะมีถังสีชมพูซ่อนอยู่อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอยู่นี่เปล่าตรงนี้หรือเปล่านะเออเจอแล้วทุกคนโอเคนี่เลยเอาค้อนทุบแล้วแล้วคราวนี้ก็จะได้ถังสีชมพูมาอ้าวผีก็มาด้วยคราวนี้แต่รู้สึกว่าผีเนี่ยมันไม่สามารถเข้ามาในช่องหลืบตรงนี้ได้นะทุกคนนะวิธีการแอบผีอีกวิธีหนึ่งก็คือเราต้องเข้ามาในซอกแบบนี้นะเพราะว่าผีมันตัวสูงไงมันไม่สามารถเข้าประตูพวกนี้ได้ถ้าเกิดเจอผีเราก็ไปแอบตรงสีชมพูได้นะเราก็กลับมาที่เดิมนะตรงที่มันเป็นบันไดขึ้นไปแบบนี้นะคะเพราะว่าประตูสีชมพูอยู่ตรงนี้อ่ะแล้วคราวนี้นะเราก็นี่ค่ะเดินข้ามสะพานนะคะเพื่อไปเปิดประตูสีชมพูสาดสีเข้าไปเลยเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็จะมาเจอกุญแจ เดี๋ยวนะเราต้องเอากุญแจไปเปิดประตูใช่ซึ่งพี่นิวจำได้ว่าเราเจอห้องห้องหนึ่งนะคะที่ถูกล็อกกุญแจไว้แต่ประเด็นคือห้องนั้นมันอยู่ไหนอะเอาล่ะทุกคนพี่นิวว่าตรงนี้ละมั้งเนี่ยที่มันมีแบบว่าเป็นเหมือนประตูที่มันถูกล็อกไว้นะคะด้วยแม่กุญแจสีทองตอนนี้เราก็กระโดดมาจะถึงฝั่งแล้วโอเคเจอแล้วนะคะนี่ไงประตูนี้แล้วก็กุญแจแม่ไขเลยไปเดินเล่นในสวนมันบอกว่าให้เราเข้าไปเดินเล่นในสวนอ่า แล้วคราวนี้เราก็มาเจอแปรงทาสีอันสุดท้ายแล้วอย่าบอกนะว่าทางออกมีทางเดียวนั่นคือทางเก่าเราก็ปีนขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็ออกประตูไปเลยจ้ะในระหว่างที่เราออกไปเนี่ยก็ให้ระวังผีด้วยนะเพราะดูเหมือนกับว่าเราอะต้องไปตรงประตูทางออกงั้นเราไปหาประตูทางออกกันเฮ้ยเจอแล้วนี่คือประตูทางออกแน่แท้ไปค่ะถูกเปิดแล้วนะคะเพราะว่าเราหาแปรงทาสีครบแล้วฟ้าไปเลย วู้ อะไรอะที่นี่มันเยี่ยมมากมันเยี่ยมยังไงเนี่ยทุกคนเดี๋ยวนะมันดูลายตาแล้วมันก็ดูไม่มีอะไรเลยอะดูมืดมนมากๆแล้วเราต้องเดินไปไหนเนี่ยโอ้โหมันดูแบบไม่มีอะไรเลยอะอ๋อดูเหมือนกับว่าพอเราเดินเข้ามาลึกๆเนี่ยเราจะเจอกับอะไรอย่าบอกนะว่าเจอถังสี ฟึบตอนนี้เรามาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะคุณต้องหาจุดเริ่มต้นอ้าวเอาละค่ะทุกคนจะบอกว่าโอ้โหเป็นอีกแมปหนึ่งนะคะที่เราเนี่ยต้องมาเล่นซ่อนแอบตามสีเพื่อหนีผีนั่นเองนะคะกว่าจะไขปริศนาแต่ละอันเจอนี่คือก็ยากพอสมควรอยู่อ่ะถ้าเกิดใครอยากเล่นนะคะก็เดี๋ยวพี่นิวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็เข้ามาเล่นกันได้แล้วผีก็น่ากลัวด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บว่าแต่มันจบหรือยังหรืออะไรอะไรเนี่ยทุกคนเนี่ยแป๊บนึงเรามาเจอเส้นขาวๆอย่าบอกนะว่ามันจะพาเราไปจุดเริ่มต้นตอนนี้เราก็เอ่อลองเดินเข้าไปก่อนแล้วกันนะทำไมทางมันยาวไกลเหลือเกินเดี๋ยวนะเราเดินมาสุดทางแล้วเนี่ยอ้าวยังไงเนี่ยอ้าวไม่ใช่นะทุกคนอ้าว